สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดีท่านผู้ชม
วันนี้
แล้วก็มาแค่สองคน
มาเป็น มาเป็นตากล้องให้ ไม่รู้ว่าจะได้รูปหรือว่าจะได้อะไร
ได้รูปไง
ไป ไปพบกันกับน้องเนยนะคะ
แล้วก็เดินถอยหลังอย่างนี้เพราะว่ากล้องกลับไม่ได้
ไปเดินสิ <laughs> เหมือนหล่อเลยอะทำผมให้ทำผมให้
ก็หลอกไง บัณฑิตถ่ายรูปเต็มเลย แต่ว่าวันนี้เรามาไม่ทันแสง
ทำไมอ้วนจัง แซงหมดก่อน <laughs> เก๊กหล่อดิ
สวัสดีค่ะ
ทำไมแสงได้วะ มุมเนี้ย ได้นะ
อ่ะ ลองลองก่อน
เออ
แป๊บนึงพี่อย่าเพิ่งปิดนะ เออ ก็ได้
พี่ถ่ายให้ไหม มุมเนี้ยได้นะ เห็นตึกด้วย หล่อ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 ใส่แว่นดิ ใส่แว่นดิ เพิ่มความ smart
พี่ไม่ต้องถ่ายก็ได้ เดี๋ยวเนยไปแคปเอาในนี้
อืม มันได้อยู่ใช่ไหม เออ ได้ว่ะ เอา มุมต่ำมุมต่ำ
อยากทำแบบนี้ อยากทำแบบนี้
เออ
แล้วก็ไม่รู้จะถ่ายแบบไหนนะ
<laughs>
ไปเถอะ
ผมตก
<laughs> ไปถ่ายในหอประชุมกันเถอะ
ไป
เพื่อนข้าเจ้าปลูกดอกไม้นะ
มันแคปได้อยู่ใช่ไหม มันไม่เบลอใช่ไหม
จับได้ เอารายการไม่เห็นพูดอะไรเลย
<laughs>
แล้วต่อจากนี้จะไปกินอะไรกันคะ
ไม่รู้จะให้น้องไปเลี้ยงอะไรดีนะเย็นนี้
ฮ่าฮ่า
<laughs> ไม่กินเหล้าแน่นอนนะคะ
ปลากินหมดทะเนี่ย
อี น
กินข้าวกินข้าวกินแบบต้มทรงต้มแซ่บอะไรอย่างเงี้ยเออ
กินข้าวดีกว่า เออ คือคือคือ
อืม
กินส้มตำมาพาคาน่าจะ work นะ อร่อยมาก
งอ
อ้า <laughs> บัณฑิตโสดนะคะ <laughs> คนคนดูแลก็ไม่มี
มีแฟนมาสิบชาติแล้วค่ะ
เป็นพี่ดูแลแทน
เพราะ เพราะติ้งต้องอย่างนี้นะคะ
คนเยอะมากๆเลย ไปไหนมาไหน
ถ้าอยากอยากอยากไปถ่ายตรงนั้นน่ะ
ตรงไหน
ตรงตรงที่แบบเป็นอยากเห็นไหมที่เขาถ่ายกัน
อ๋อ อ่าอ่า
อ่าตรงนั้นแหละ แล้วก็มีเสียงแสงข้างในอ่ะพี่เห็นตรงนั้นไหม
เออเลือกเยอะมากเลยนะ เลือกเยอะมากเลย
ครั้งหนึ่งเหอะขอครั้งหนึ่ง
<laughs> ข้างหนึ่งแต่เยอะเหลือเกิน
<laughs> เยอะแยะไง จะเดินไปทางไหนกัน
ตรงไปเขาถ่ายอยู่ปะพอยัง